เมล็ดพันธุ์ดี มีชัยไปกว่าครึ่ง พิสูจน์แล้วงอกชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ต้นกล้าอายุแค่เจ็ดวันโตเร็วมากๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตร พบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคย วันนี้จะพามาเพาะเมล็ดข้าวโพด เป็นข้าวโพดหวานลูกผสม Red Sugar King ตราศรแดง เมล็ดจะเป็นสีชมพูแบบนี้ แม่อ้อยใช้ขุยมะพร้าว ผสมด้วยเล็กน้อย ใช้ดินปลูกเป็นส่วนใหญ่ ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปสักหนึ่งกำมือ ขุยมะพร้าวต้องแช่น้ำก่อนหนึ่งคืน เพื่อชะล้างสารเทนนิน ซึ่งเป็นสารยับยั้งการเจริญเติบโตของพืช โกยส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ถ้าไม่มีก็ใช้แค่ดินปลูกอย่างเดียวก็ได้ ต้นกล้าก็งอกเหมือนกัน เพราะเราพิสูจน์แล้ว จากนั้นดำดินไปใส่ในถาดเพาะ เกลี่ยดินกระจายให้ทั่ว กระแทกถาดเพาะเพื่อให้ดินอัดแน่นกันมากขึ้น จากนั้นนำเมล็ดวางบนปากหลุม ทำแบบนี้เพื่อป้องกันการหยอดเมล็ดซ้ำ กดเมล็ดลงไปให้ลึกประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร เสร็จแล้วโรยดินให้ทั่ว เกลี่ยดินปิดทับอีกครั้ง ฉีดพรมน้ำให้ชุ่ม ปิดทับด้วยผ้าชุบน้ำ บิดพอหมาดๆ นำไปเก็บในที่ร่ม เปิดผ้าฉีดพรมน้ำทุกเช้าเย็น แค่สองวันก็เริ่มงอกแล้ว วันที่สามเปิดผ้าออกให้ต้นกล้าโดนแสงแดดได้ตามปกติ นี่คือต้นกล้าอายุแค่เจ็ดวัน ต้นเขียวแข็งแรงสมบูรณ์ดีมากๆ ส่วนพวกนี้เราเพาะด้วยดินปลูกอย่างเดียว ต้นกล้าก็งอกเหมือนกัน มาตรวจดูในถาดเพาะ ต้นกล้าข้าวโพดงอกทุกหลุม มีแค่หลุมเดียวที่ไม่งอก คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อัตราการงอกเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เพื่อนๆที่สนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดหวานลูกผสม Red Sugar King ตราศรแดง สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจศรแดง และมีขายที่ Shopee Lazada ร้านอุปกรณ์การเกษตรทั่วไป เมล็ดพันธุ์ดี มีชัยไปกว่าครึ่ง ปลูกแล้วงอกชัวร์ มือใหม่ก็ปลูกได้ ถ้วยนี้เพาะด้วยดินปลูกเพียงอย่างเดียว รากงอกยาวมากๆเลย ข้าวโพดอะไรกินสดได้ด้วย แถมยังปลูกได้ทุกฤดู เก็บเกี่ยวได้ไว ฝักใหญ่หวานฉ่ำ เมล็ดเรียงแน่นทุกฝัก ต้อง Red Sugar King เท่านั้น ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่อ้อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ